สวัสดีครับ อยู่กับผมใน Don't Starve นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำ mod เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะชี้แจงก่อนนะครับว่า เดี๋ยวผมจะอัพคลิปเพิ่มขึ้นแบบ ไวๆนะครับผมจะเอาคลิปที่ถ่ายไว้มาลงให้หมดนะครับ เพราะว่าผมเปิด เรียนนะครับ มหาลัยผม เดี๋ยวผมจะยุ่งและไม่มีเวลาถ่ายนะครับ คลิปผมจะลงทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับผม ส่วนวันพุธจะมีลงเล่นเกมบ้าง อะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ผับปนกันไปนะครับ โอเคมาพูดถึงเรื่อง mod กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอปรับเวลาก่อน จะค่ำแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า The Pig Princess นะครับ ก็คือองค์หญิงหมูนั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ มีเลือดอยู่ที่100นะครับ ค่าความหิว300 ค่าสติ150นะครับ มี passive ก็คือเมื่อหมูเป็นลูกน้องของเธอแล้วเนี่ย หมูจะไม่มีทางเบื่อเธอนะครับ หรือก็คือแบบจะเป็นลูกน้องของเธอตลอดกาลนั่นเองนะครับผม จริงๆตัวละครเธอเป็นตัวละครที่มี3ร่างนะครับ ในร่างปกติเนี่ย เธอจะวิ่งไวเล็กน้อยนะครับ อย่างที่เราเล่นกันก็คือร่างปกติของเธอนะครับ ซึ่งร่างจะเปลี่ยนไปตามค่าความหิวนะครับ ซึ่งผมจะพูดทีหลังนะครับผม มาพูดถึงไอเทมของเธอก่อนนะครับ ที่คราวนะครับ เมื่อเธอสวมใส่นะครับ หมูจะแบบ I love friend นะครับ นี่ครับ หมูจะมาภักดีต่อเราทันทีนะครับ เรียกได้ว่า ลูกน้องหมูนะครับ <laughs> เป็นองครักษ์หมูนั่นเองนะครับผม แล้วหมูก็จะเป็นลูกน้องเราตลอดไปนะครับ เมื่อถอดแล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าสวมใส่ก็เหมือนกับการป้อนเนื้อให้มันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับผม มาอยู่ที่อันดับแรกนะครับ ความสามารถของเธอคือ ร่างมนุษย์นะครับ ร่างผมขอเรียกว่าเดซี่แล้วกันนะครับผม ร่างเดซี่เนี่ยจะเป็นร่างมนุษย์ทั่วไปนะครับ เธอก็จะวิ่งไวเล็กน้อยนะครับ ตีเบานะครับ ร่างนี้เป็นร่างที่ตีเบานะครับ เธอจะอยู่ในร่างนี้ก็ต่อเมื่อค่าความหิวของเธอนะครับ อยู่ที่150ขึ้นไปนะครับผม ถ้าต่ำกว่านี้เธอจะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผม แต่ร่างนี้เนี่ย ข้อดีก็คือหิวช้านะครับผม เธอจะค่อนข้างหิวช้าเลย ส่วน damage จะตีเบานะครับ แต่เรามีลูกน้องนะครับ ไม่ต้องห่วง ตีเบานะครับ ให้ลูกน้องจัดการนะครับผม เดี๋ยวไปที่ร่างต่อไปกันดีกว่านะครับ ในส่วนต่อมาเป็น ร่างหมูนะครับผม ร่างหมูของเธอ จะกลายร่างก็ต่อเมื่อค่าความหิวอยู่ต่ำที่ 50% นะครับ หรือก็คือ 150 ต่ำกว่า 150 ก็จะกลายเป็นร่างหมูนะครับ ส่วนความสามารถของร่างหมูนะครับ เธอจะเดินช้านะครับ และการโจมตีเนี่ย damage จะกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ในร่างนี้เนี่ยคือจะหิวไวนะครับ ที่สำคัญคือกระต่ายจะไม่หนีเรานะครับผม นี่ครับ กระต่ายจะไม่หนีนะครับ เมื่อเธอกินเนื้อดิบหรือเนื้อ monster นะครับ เธอจะไม่ได้รับผลนะครับผม เธอจะไม่ได้รับผลของเนื้อดิบหรือเนื้อ monster นะครับ อันนี้เป็นร่างต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงกันนะครับผม ไหนๆเราก็อยู่ในร่างนี้แล้วนะครับ มาพูดถึงร่างนี้ต่อเลยนะครับ Werepig นะครับ ร่างนี้ อ้าว โอเค กินใหม่นะครับ ร่าง Werepig นะครับ จะวิ่งไวนะครับผม โจมตีจะมี damage 2เท่า และหิวเร็วมากนะครับผม นอกจากหิวเร็วแล้วนะครับ นี่อะไรเกิดอะไรขึ้น นอกจากหิวเร็วแล้วนะครับ เธอจะเสียค่าสติเพิ่ม2เท่าด้วยนะครับ ไม่ค่อยดีเลย และเธอจะไม่สามารถนอนได้นะครับ และยัง ได้รับผลของเนื้อ monster ด้วยนะครับผม เมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับ เธอก็จะกลับเป็นร่างปกตินะครับ จริงๆยังมีอีกร่างหนึ่งนะครับเรียกก็คือร่าง Werepig นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นร่าง Werepig ของเวอร์ชัน full moon นะครับ เมื่อพระจันทร์เต็มดวงเธอก็จะกลายเป็น Werepig แบบนี้นะครับ มันต่างกันยังไง ร่างนี้ damage 2เท่านะครับ ส่วนร่าง Werepig damage จะ3เท่า มีแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนสำหรับรีวิวตัวละครตัวนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ